ชื่นชมและยกย่องในความประพฤติดีของเด็กหญิงยอดกตัญญูและซื่อสัตย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1ขอยกย่องในความประพฤติดี มีคุณธรรมจริยธรรม และความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ น้องจ๊ะจ๋า เด็กหญิงทัศนีย์ บานเย็น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านหาดใน ที่มีความซื่อสัตย์เก็บสร้อยข้อมือทองคำหนัก1 บาท ได้ขณะช่วยคุณย่าขายถั่วลิสงต้มภายในงานบำเพ็ญกุศลศพ ในพื้นที่ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร โดยได้รีบดำเนินการประกาศตามหา พร้อมส่งคืนเจ้าของในทันที น้องจ้าจ๋าอาศัยอยู่กับคุณย่าอายุ 76 ปี และอาที่เป็นน้องพ่ออีกหนึ่งคน โดยคุณย่ามีอาชีพรับจ้างทั่วไป และขายถั่วลิสงต้มตามตลาดและงานต่างๆในพื้นที่ น้องจ้าจ๋าเป็นเด็กขยัน ช่วยคุณย่าทำงานบ้านก่อนและหลังไปโรงเรียน เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับเพื่อนๆได้ทุกคน มีผลการเรียนอยู่ระดับดี และยังเป็นจิตอาสาช่วยกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนมาโดยตลอด
ทั้งคุณย่าและทางโรงเรียนได้ปลูกฝังความเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต จนทำให้น้องจ๊ะจ๋าจดจำและนำมาปฏิบัติจนได้รับความชื่นชมในครั้งนี้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1นำโดย ดร.กัญญามาศชูจีน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1ได้ชื่นชมและยกย่องน้องจ๊ะจ๋า เด็กหญิงทัศนีย์ บานเย็น เป็นผู้มีความประพฤติดีด้านความซื่อสัตย์สุจริต เก็บของมีค่าคืนเจ้าของ พร้อมทั้งมอบประกาศเกียรติคุณ พร้อมทุนการศึกษาจำนวน 2,000 บาท และลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบอุปกรณ์ของใช้ในครอบครัวและเลี้ยงชีพ เพื่อเติมเต็มคุณภาพชีวิตให้แก่น้องจ๊ะจ๋า อีกทั้งได้รับมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ จากนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร และผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้เปิดห้องรับรอง เชิญน้องจ๊ะจ๋านั่งเก้าอี้ผู้ว่า เพื่อยกย่องให้เป็นแบบอย่างสังคม
และนายนพพร อุสิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร หัวหน้าหน่วยงานรัฐเอกชน ผู้นำชุมชน ท้องที่ ท้องถิ่น ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ร่วมสนับสนุน มอบทุนการศึกษา ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อเป็นการชื่นชมและให้กำลังใจ แก่การทำดีของนักเรียนในครั้งนี้ด้วย
ตอนนั้นหนูนั่งขายถั่วอยู่ค่ะ แล้วหนูเห็นมีคนเดินมาแล้วหนูเห็น ฝาสีทองค่ะหนูเลยลุกขึ้นไปดูหนูนึกว่าทองแต่ไม่ใช่ค่ะ แต่พอหนูเงยหน้า หนูเห็นสร้อยข้อมือทองอยู่ข้างหลอดไฟค่ะภูมิใจ
คือชื่นชมน้องหน้าเสาธงน้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ของหายของของคนอื่น มาเก็บของของคนอื่นได้ แต่น้องอ่ะ ไม่ได้เอาไว้เป็นของตัวเอง เก็บทองได้1 บาท น้องก็นำคืนเจ้าของนะตอนนั้น ก็ถามเขาว่าหน้าเสาธงว่า ทำไมลูกไม่เอาไว้ ถ้าเป็นในปัจจุบันเขาบอกว่าเขาไม่เอาไว้ เพราะคุณครูที่โรงเรียนสอนว่าถ้าเก็บของได้หรือของใครหายให้เอาไปประกาศนะคะ อันนี้คือเราสอนมาว่าเอาไปประกาศเพื่อว่าเจ้าของเนี่ยเขามีความทุกข์ใจอยู่แล้ว ในสิ่งที่ว่าเขาหายไป เราก็ชื่นชมความดีเขา
ที่นะคะหลังจากที่ได้ทราบข่าวก็รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็ชื่นชมนะคะกับการทำความดีของเรื่องเลยนะคะที่เด่นก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กคนอื่นด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะคุณย่านะคะที่ดูแลหลานเป็นอย่างดีนะคะสอนในสิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนที่ทั้งคุณครูแล้วก็ผู้บริหารนะคะมีกิจกรรมที่ปลูกฝังให้เด็กเนี่ยมีความซื่อสัตย์นะคะเป็นคนดีนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนในหลายภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือเด็กนะคะได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวค่ะก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะในทุกภาคส่วนแล้วก็ในส่วนของเขตพื้นที่นะคะนโยบายในเรื่องของการ ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักของสำนักงานเขตพื้นที่ที่ เราได้ส่งเสริมกันอย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องของการเรียนนะคะแล้วก็เรื่องของทักษะชีวิตนะคะหรือว่าการมีความสุขนะคะในชีวิต3เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักที่เราต้องส่งเสริมให้กับเด็กแล้วก็วันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่การส่งเสริมนั้นนะคะได้ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมก็ขอให้คุณงามความดีของลูกนักเรียนในครั้งนี้นะคะจงเป็นเรื่องของการจุดประกายนะคะให้เกิดความดีในวงกว้างในสังคมต่อไปก็ต้องขอบคุณคุณย่าและก็ขอบคุณน้องนักเรียนด้วยนะคะขอบคุณผอ.ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ